ว่าเขาเป็นคนไทยไหมเขาไม่ได้เป็นคนไทย นี่สยามนะมันก็เลยเป็นคนสยามเชื้อสายขอมคนสยามเชื้อสายมอญ คนสยามเชื้อสายลาว อย่างลาวอาจจะรู้สึกว่าภาคอีสานเป็นของลาวไม่ใช่ ในอีสานก็มีชนเผ่าทั้งเยอะแยะ ผู้ไทยก็มีนะสวยก็มี กุยก็มีอะไรเนี่ยเยอะแยะ คนไทยก็มี คนโคราชนะถือคนไทยนะ แต่ละพวกแต่ละกลุ่ม ไอ้เรื่องแบ่งแยกประเทศเรื่องอะไรนะมันเรื่องฝรั่งมันมาทำ เราอย่าไป หลง งมงายมาก คนไทยเราเก่งนะใครเข้ามาเราก็อยู่ด้วยกันได้หมดนะ พวกอิหร่านเข้ามาเยอะแยะนะสมัยก่อน มารับราชการนะเป็นพระยาเป็นอะไรก็มี พวกตระกูลบุญนาคนี่พวกแขกนะ เข้ามาก็กลมกลืน ศาสนาพุทธเองก็ไม่ได้เกิดในเมืองไทย เราบอกเนี่ยศาสนาพุทธของไทย ที่จริงแล้วมนุษย์นะก็เคลื่อนไหวตลอด เขาตรวจ ดี เอ็น เอ นะ คนอีสานนะ เป็นคนลาวหรือเปล่า มีการตรวจ ดี เอ็น เอ เลยนะ เพราะว่าคนอีสานนะเป็นลูกผสม มีเชื้อลาวก็มีเชื้อมอญก็มีนะ และเชื้อชนเผ่าต่างๆก็มีภาคอีสานคนอีสานไม่ใช่คนลาว สารพัดเลย เนี่ยพอเข้าใจโลกนะว่า ทุกอย่างมันเคลื่อน เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมนุษย์ก็เคลื่อนที่ วัฒนธรรมก็เคลื่อนที่ เมืองสยามเมืองไทยเนี่ยมันเก่ง ตรงที่มันเป็นพหุวัฒนธรรม วัฒนธรรมอะไรเข้ามานะเรารวมด้วยหมดเลย อยู่ด้วยกันได้ ไม่ทะเลาะกัน เนี่ยคือความเก่ง ความปรับตัวเก่ง พวกที่หลีจิตกูแน่กูแน่นะก็เป็นเมืองขึ้นเขาหมดอ่ะ มันไม่แน่จริง เพราะฉะนั้นถ้าใครเขาบอกให้นี่ของกูของกูเขา เราก็อย่าไปโกรธนะ ก็แค่ให้ข้อมูลไปเท่านั้นนะว่าข้อมูลจริงๆเป็นยังไง แต่อย่าโกรธ รักษาใจของเราให้ดี สังเกตให้ดีตอนนี้มันเริ่มขยายวง อินเดียก็เริ่มบอกว่านครวัดของอินเดีย อินเดียสร้างอะไรเงี้ยไปกันใหญ่ จีน ก็เริ่มออกมาเล่นนะ ทูตจีนในเขมรทูตอังกฤษในเขมรอะไรนะ เราต้องตั้งหลักตั้งสติให้ดีนะ อาเซียนเป็นปึกแผ่น เป็นปึกแผ่นมากนะ เราก็เริ่มเจริญมาก ขวางหูขวางตาบางพวกเขาไม่ชอบ ในสิ่งเหล่านี้เราต้องรักษาจิตใจของเราให้ดีนะรู้เท่าทันแต่ว่า ทำความเข้าใจรักษาใจของเราไว้ มีความเมตตากรุณา อย่างคนก่อเรื่องนะเขียนโน้นเขียนนี่ใน เฟซบุ๊ก ในอะไร ไม่กี่คน ไม่กี่คน จะทำให้คนระหว่างชาติทะเลาะกัน อย่าว่าแต่ประเทศอื่นเลยคนไทยก็มี นักการเมืองเราก็มีนะ อยู่ๆก็เรียกว่าประเทศไต้หวัน นะ คือจะหาเรื่องก่อกวนกับจีนอะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้คนก่อกวนเนี่ยมันมีทั่วประเทศแหละไม่ใช่มีแต่เขมรกับลาวกับประเทศโน้นประเทศนี้คนไทยก็เป็น งั้นเราไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดใครนะอันนี้ ฝากไว้ให้คิดนะ เอาเข้าธรรมะของเราต่อนะ หัดแยกธาตุแยกขันธ์ได้มันก็เป็นปัญญาขั้นต้นนะ ยังไม่ถึงขั้นวิปัสสนานะ พอเราแยกธาตุแยกขันธ์ได้แล้วเราจะเห็นนะแต่ละธาตุแต่ละขันธ์นะ มันแสดงไตรลักษณ์ได้ รูปที่หายใจออกก็แสดงไตรลักษณ์ รูปที่หายใจเข้าก็แสดงไตรลักษณ์ ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอด ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็หายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้า